เป็นวิกทรงหน้าม้าแบบกรอยเหนียวหวานใจค่ะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ
Hey, Tosh, turn me up.
แกฉันไม่ได้ลงคลิปนานมากเว้ยคือนานแบบนานมากมาก คือ ขอโทษคนด้วยนะคะที่ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ก็ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะจบม.3 แหละ คือช่วงนั้นงานเยอะแบบที่สุดแห่งของที่สุด คือมันจะเยอะเป็นทุกอาทิตย์เลยอะเราก็เลยไม่ค่อยว่าง แล้วอีกอย่าง TikTok โดนแบนค่ะโดนแบนหาวะคราวนี้ลงคลิปไม่ได้เลย คือดิฉันก็เหงาอะ ก็มาลงคลิป เอาเรื่องของเราเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิววิกอันใหม่ มันก็ได้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ นี่ก็คือเราไม่ค่อยแต่งหน้าเยอะนะคะ เพราะว่าร้อนอีกแล้ว เราได้วิกมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นวิกทรงหน้าม้าแบบกรอยเหนียวหวานใจค่ะแม่ ใครพร้อมดูแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะได้ดาน นี่นะคะก็จะเป็นวิกหน้าม้าอันเก่า เอ้ยสิ อันใหม่สิ เดี๋ยวเราจะใส่อันเก่าให้ดูก่อนที่ไม่ใช่หน้าม้านะคะ เพื่อใครลืมทรงนี้ไปแล้ว เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะก็จะเป็นวิกทรงเดิมของเรานี่ คือเราชอบใส่ตัวนี้มาก คือไปไหนเราก็จะใส่แต่ตัวนี้ ไม่รู้ว่าแต่เราชอบนะคะ คือวิกมีหน้าม้านะคะ เราซื้อมาจากกลุ่มเฟซนะคะ ประมาณ 200-300 มั้ง
Hey, Tosh, turn me up.
โอเคนะคะ ก็จะประมาณนี้ สงสัยหน้าเราคงไม่เหมาะกับสายแบ๊วแบบ คงไม่เหมาะกับสายหน้าม้า ทุกคนว่าเป็นไงมันตลกไหมสำหรับเราคือมันตลกมากแก คือเราคิดว่าเราเหมาะกับการที่ไม่มีหน้ามามากกว่านะ ทุกคนก็ลองโหวตมาดูนะคะว่ามีหรือไม่มีดี จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของเรานะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ก็เข้าไม่เข้าแม่ก็คอมเมนต์มานะแก คือเราก็ไม่รู้คือเราอยาก เอาง่ายก็คือคิดถึงก็เลยมาทำคลิปนะคะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ